สวัสดีค่ะ พบกับเช้าที่มีหิมะปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ เช้านี้เราตั้งใจจะไปตลาดเช้า Hakodate Morning Market ค่ะ เพื่อไปทานซีฟู้ดสดๆกัน ตามไปดูกันเลยค่ะ ที่ตลาดมีหลายร้านให้เลือก น่าทานทุกร้านเลยค่ะ บางร้านคิวยาวมาก ทางเราสู้หิมะที่ตกแรงไม่ไหวค่ะ ก็เลยสุ่มเลือกเข้าร้านหนึ่งเลยค่ะ หลังจากสั่งอาหารเสร็จก็มีชาร้อนมาเสิร์ฟนะคะ ช่วยให้อุ่นขึ้นได้เยอะเลยค่ะ อาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน่าทานแค่ไหน
อร่อยไหมคะ
อิ่มท้องแล้วออกเดินทางกันต่อได้เลยค่ะ